ใครนะคะที่เคยเป็นแบบนี้บ้างคะนั่งแล้วหัวเราะอยู่คนเดียวหรือเราดีใจอะไรบางสิ่งบางอย่างแต่มันออกมาข้างนอกไม่ได้ค่ะดีใจมากๆค่ะอย่างเช่นวันนี้นะคะยาดาก็ได้รับเรื่องราวข่าวดีนะคะดีใจแบบสุดซึ้งมากๆเลยขอบคุณมากๆค่ะที่ได้รับความโชคดีมาแบบนี้ค่ะขอบคุณมากๆที่ขอบคุณอย่างสุดซึ้งขอบคุณจากบึ้งของหัวใจค่ะว่าอย่างน้อยนะสิ่งที่เราทำในทุกๆวันหรือสิ่งที่เราแบ่งปันนะคะจะย้อนกลับมาหาเราแต่ยาดาไม่ได้คิดเช่นนั้นค่ะไม่ได้คิดว่าสิ่งที่เราให้ไปแล้วจะกลับคืนมาแต่สิ่งที่เราให้เราให้ด้วยใจจริงๆอยากให้ทุกคนนะคะปลดหนี้ได้เหมือนกับยาดาหรือให้ทุกคนนะคะหมดหนี้ได้เหมือนกับที่ยาดากำลังทำหรือกำลังจะหมดอยู่ตอนนี้นะคะเพราะอะไรคะเพราะคนที่เป็นเหมือนยาดายาดารู้ว่ามันเยอะยาดาก็อยากจะแบ่งปันเรื่องราวที่ยาดาเคยพบเคยเจอหรือเคยเป็นมาก่อนหรือเป็นณตอนนี้นะคะมาแบ่งปันให้กับทุกๆคนค่ะมันเลยทำให้ยาดานะคะได้ความโชคดีอันนี้เข้ามาขอบคุณซึ้งๆรักตัวเองมากๆรักทุกๆคนค่ะถึงอยากจะแบ่งปันเรื่องราวดีอาจจะพูดชัดบ้างไม่ถ้อยไม่ชัดคำบ้างหรือจะอาจจะมีตกหล่นบ้างก็กราบขออภัยค่ะในที่นี้ด้วยแต่บอกเลยค่ะยาดาให้ด้วยความจริงใจให้อยากให้คืออยากให้ไม่ได้หวังอะไรเลยค่ะแต่คิดว่าสิ่งที่ยาดามันเคยพบเคยเจอมาหรือเป็นอยู่เอามาแบ่งปันกับทุกๆคนให้อย่างน้อยก็มีกำลังใจหรือมีความหวังเหมือนที่กับยาดามีนั่นเองค่ะยาดาเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ